ซึ่งวิธีนี้นะครับช่วยให้ผมสามารถทำกำไรนะครับจากตลาดหุ้นนะครับหรือตลาดทองคำและตลาดน้ำมันนะครับรวมถึงตลาด forex ได้นะครับนับครั้งไม่ถ้วนนะครับและที่สำคัญทำได้ง่ายและทำได้จริงด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับผมจะขอพูดถึงหัวข้อที่ได้รับความสนใจนะครับและเป็นปัญหาที่นักลงทุนทุกคนนะครับจะต้องเจอกันนะครับ ใครนะครับที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางนักลงทุนนะครับจะต้องก้าวผ่านสิ่งนี้นะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งนี้นะครับมันจะเป็นตัวกำหนดเป้าหมายในชีวิตนะครับและเส้นทางการลงทุนของตัวคุณเองซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับนั่นคือการสร้างแผนการเทรดของตัวเราเองนะครับผมเรียกสั้นๆว่าการสร้างท่าไม้ตายในการเทรดของเราเองครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำคำนี้นะครับท่าไม้ตายหรือว่าแผนการเทรดของตัวเองนะครับและผมเชื่อว่าคนหลายๆคนนะครับไม่เคยใส่ใจกับสิ่งนี้เลยแต่คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในการลงทุนของตัวคุณเองซึ่งใครที่ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับอาจจะต้องวนเวียนอยู่กับเส้นทางการลงทุนนะครับที่วกไปเวียนมาจับทางไม่ถูกนะครับรู้สึกสับสนกับปัจจัยทุกๆอย่างนะครับที่วิ่งเข้ามากระทบกับเม็ดเงินที่คุณลงทุนไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าโชคดีนะครับคุณหรือนักลงทุนเหล่านั้นนะครับจะรู้ตัวและสามารถย้อนกลับมาศึกษาเรื่องนี้ได้นะครับและสามารถที่จะหันหัวนะครับกลับเข้ามาสู่เส้นทางการลงทุนที่ถูกต้องแต่นะครับก็มีนักลงทุนอีกหลายๆคนนะครับที่โชคไม่ดีนะครับไม่สามารถที่จะตระหนักนะครับตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างไม้ตายของตัวเองนะครับและสุดท้ายนะครับชีวิตการลงทุนของเขานะครับจะจมอยู่กับความล้มเหลวนะครับและสุดท้ายจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้และถอนตัวจากเส้นทางนี้ไปในมุมมองของผมนะครับการมีแผนการเทรดเป็นของตัวเองเนี่ยหรือว่าการมีท่าไม้ตายในการเทรดเป็นของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับทุกคนรู้ไหมครับประโยชน์ของการมีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับจะช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมยกตัวอย่างนะครับประสิทธิภาพเรื่องแรกนะครับที่เราจะได้จากการวางแผนการเทรดหรือการมีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับนั่นคือเราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ครับ แผนการเทรดนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถควบคุมหรือว่าจัดการความเสี่ยงที่เกี่ยวกับการลงทุนของคุณนะครับโดยคุณเองนะครับสามารถกำหนดระดับความเสี่ยงในการลงทุนของตัวเองได้นะครับให้มีความพร้อมและวัตถุประสงค์นะครับตามจำนวนเม็ดเงินที่คุณมีเองนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันจะทำให้คุณนะครับสามารถยืนระยะได้ในตลาดทุนนะครับและยังมีโอกาสนะครับที่จะช่วยให้คุณนะครับกลับไปแก้ไขในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดไป ประโยชน์ข้อถัดไปของการมีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับคุณสามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าได้นะครับสามารถกำหนดเป้าหมายนะครับสามารถกำหนดกำไรนะครับสามารถกำหนดการขาดทุนนะครับและคุณสามารถกำหนดกลยุทธ์ในการเข้าออกในการลงทุนให้เหมาะสมนะครับซึ่งถ้าคุณวางแผนการเทรดแล้วเนี่ยคุณจะไม่เกิดอาการลนลานหรือวิตกจริตจนเกินไปนะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยไม่เป็นใจให้กับคุณ ประโยชน์ข้อต่อไปคือการจัดการเวลานะครับสำหรับผมนะครับเวลาถือเป็นทรัพยากรอันมีค่าของนักลงทุนนะครับแผนการเทรดนะครับจะช่วยให้คุณสามารถจัดการเวลาที่มีอย่างจำกัดนะครับให้เหมาะสมกับการเทรดได้คุณจะไม่ต้องเสียเวลาทั้งวันนะครับเพื่อดูกราฟหรือดูราคาที่วิ่งตลอดเวลานะครับประโยชน์ข้อถัดไปของการมีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับ การที่เรามีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับคุณรู้ไหมครับว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยเป็นผู้ควบคุมการลงทุนของคุณเองนะครับคุณจะไม่ต้องพึ่งพาคำแนะนำหรือการตัดสินใจจากบุคคลอื่น แต่สามารถพิจารณานะครับและตัดสินใจในการเทรดด้วยแผนของคุณเอง คุณจะไม่ต้องมานั่งรอสัญญาณนะครับจากใครนะครับคุณจะไม่ต้องมานั่งรอบทวิเคราะห์จากใครนะครับคุณสามารถที่จะตัดสินใจและพิจารณาได้ตามองค์ความรู้ที่คุณมีนะครับและการวางแผนในการเทรดนะครับจะช่วยให้คุณนะครับไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรก้อนโตนะครับซึ่งบางครั้งนะครับโอกาสนั้นอาจมาเพียงแค่ 5-10 วินาทีเท่านั้นนะครับถ้าคุณมัวแต่รอคนอื่นให้ตัดสินใจให้นะครับโอกาสนั้นอาจจะหลุดลอยออกไปจากชีวิตคุณทันทีและประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับที่เราได้จากการสร้างท่าไม้ตายของเราเองนะครับนั่นคือคุณสามารถที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวนะครับโดยคุณสามารถกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่ยั่งยืนนะครับและเชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์ทางการเงินของคุณในอนาคตได้สรุปก็คือถ้าคุณมีแผนการเทรดของตัวเองนะครับหรือว่าคุณมีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับมันจะช่วยให้คุณนะครับสามารถควบคุมความเสถียรในการลงทุนของคุณเองได้นะครับและคุณจะสามารถมุ่งหน้าไปสู่การประสบความสำเร็จในการลงทุนของคุณได้อย่างรวดเร็วแต่คุณจะรู้ได้ยังไงอะครับว่าขั้นตอนการสร้างแผนการเทรดของคุณเองนะครับจะต้องเริ่มยังไง คลิปนี้นะครับผมทำออกมาเพื่อจะช่วยไขปัญหานะครับและช่วยคุณนะครับสร้างแผนการเทรดของคุณด้วยวิธีง่ายๆนะครับภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับและผมยืนยันว่ามันได้ผลจริงซึ่งวิธีนี้นะครับช่วยให้ผมสามารถทำกำไรนะครับจากตลาดหุ้นนะครับหรือตลาดทองคำและตลาดน้ำมันนะครับรวมถึงตลาด forex ได้นะครับนับครั้งไม่ถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการแชร์ครั้งนี้นะครับจะเป็นการแชร์จากประสบการณ์จริงของผมนะครับที่ผมได้นำมาใช้งานแล้วนะครับและสรุปออกมานะครับเป็นขั้นตอนให้ทุกคนนะครับสามารถที่จะทำตามได้และที่สำคัญทำได้ง่ายและทำได้จริงด้วยครับ มาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนการสร้างท่าไม้ตายนะครับหรือว่าแผนการลงทุนของเราเองนะครับผมแบ่งออกเป็น4ข้อนะครับตามนี้นะครับ1นะครับต้องหาองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ 2. นำองค์ความรู้นั้นนะครับ มาวางแผนการเทรดแบบเป็นขั้นเป็นตอนให้ได้นะครับ 3 นะครับทำการพิสูจน์องค์ความรู้นะครับ ด้วยการทำซ้ำๆนะครับ แล้ววัดผลออกมาเป็นตัวเลข 4 นะครับ เมื่อคุณเจอแผนการลงทุนนะครับ หรือเจอท่าไม้ตายของตัวเองนะครับ คุณจงทำการฝึกฝนนะครับ และพัฒนาท่าไม้ตายของคุณนะครับ ให้แหลมคมนะครับ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ย้อนกลับมาที่ข้อแรกนะครับ องค์ความรู้นะครับ องค์ความรู้ที่เราควรจะมีคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ลองไปยกตัวอย่างกันดูว่าองค์ความรู้ที่ผมพูดนั้นหมายถึงอะไร อย่างที่ทุกๆคนทราบนะครับว่าประเภทของนักลงทุนนะครับ เราแบ่งกว้างๆได้ 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกนั่นคือนักลงทุนประเภท value investor นะครับ หรือว่านักลงทุนประเภทเน้นคุณค่า เรียกสั้นๆว่านักลงทุน VI นั่นเองครับ ประเภทที่2นะครับ เป็นนักลงทุนประเภท technical analysis นะครับ ซึ่งใช้ชาร์ตหรือว่าใช้เทคนิคทาง technical นะครับ ในการวิเคราะห์เพื่อทำการลงทุน กลับมาดูที่ฝั่ง value investor นะครับ ว่าเขาใช้องค์ความรู้อะไรบ้างนะครับ ในการวิเคราะห์เพื่อที่จะหาจุดลงทุนนะครับ อย่างแรกนะครับ เขาใช้การวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกครับ อย่างที่2ครับ การวิเคราะห์เศรษฐกิจในประเทศครับ อย่างที่3ครับ การวิเคราะห์ภาพรวมอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งทุกอย่างจะต้องออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ รวมถึงนะครับ การวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้นะครับ ROA ROE หรือแม้กระทั่ง PE ratio และอื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมถึงการใช้งบการเงินนะครับของบริษัทที่จะประกาศออกมาในแต่ละไตรมาสนะครับ เพื่อจะวิเคราะห์หาจุดลงทุนที่สมเหตุสมผลสำหรับเขามากที่สุด นี่เป็นเพียงองค์ความรู้บางส่วนนะครับที่นักลงทุนฝั่ง value investor นะครับหรือว่านักลงทุนประเภทเน้นคุณค่านะครับ ใช้ในการวิเคราะห์การลงทุนของเขา ถัดมาครับมาดูที่นักลงทุนประเภท technical investor นะครับหรือว่านักลงทุนประเภท technical นะครับเขาใช้เครื่องมือหรือองค์ความรู้อะไรบ้างนะครับในการลงทุนนะครับ อย่างแรกนะครับนักลงทุนประเภท technical เนี่ยจะใช้ชาร์ตครับในการลงทุนครับชาร์ตประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนนะครับหรือว่าชาร์ตแบบบาร์นะครับหรือว่าชาร์ตแบบลายที่เป็นเส้นนะครับ นักลงทุนประเภท technical ครับจะใช้ price action นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ hammer engulfing หรือแม้กระทั่ง shooting star นะครับในการตัดสินใจลงทุนครับ price pattern ประเภทต่างๆนะครับ double top ครับ head and shoulder นะครับหรือแม้กระทั่ง triple bottom นะครับรวมถึงการใช้งาน indicator ประเภทต่างๆนะครับไม่ว่า Bollinger Band นะครับ EMA นะครับหรือแม้กระทั่ง MACD นะครับ ซึ่งยังมีองค์ความรู้อีกหลายประเภทนะครับที่นักลงทุนทางเทคนิคนะครับนิยมเอามาใช้ครับและหากใครสนใจนะครับที่จะศึกษาการลงทุนทางด้านเทคนิคนะครับหรือว่า Technical Analysis นะครับทางเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะสอนทุกท่านนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงการใช้ทำกำไรนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับจนถึงผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับที่อยู่ในตลาดมานานแต่ว่ายังหาหนทางทำกำไรไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นชุด Bambino Trading นะครับชุดนี้นะครับจะสอนตั้งแต่มือใหม่นะครับจนถึงการเอาแท่งเทียนไปใช้ทำกำไรนะครับการใช้ price action หรือว่า price pattern ต่างๆนะครับชุดนี้จะเหมาะกับผู้ที่เริ่มศึกษานะครับศึกษาการใช้แท่งเทียนเบื้องต้นนะครับในการทำกำไร และหากท่านใดนะครับสนใจองค์ความรู้พิเศษในการลงทุนนะครับเราก็ขอแนะนำเป็นชุด Sniper Trading นะครับที่จะสอนนะครับสอนองค์ความรู้เฉพาะตัวของเรานะครับที่ใช้ในการลงทุนนะครับในทุกชุดที่เราทำการสอนนะครับเราจะมีตัวอย่างอธิบายการใช้งานนะครับทุกชุดนะครับและที่สำคัญครับมีห้องไลน์ให้ปรึกษาแบบส่วนตัวด้วยหากใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.easy2trade.com นะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับเรื่ององค์ความรู้นะครับทุกคนจะต้องมีองค์ความรู้ที่ตัวเองนะครับเข้าใจและสามารถนำมาใช้งานได้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะสรุปให้ทุกคนได้ว่าองค์ความรู้ประเภทไหนนะครับเหมาะกับทุกๆคนหรือว่าเหมาะกับตัวคุณเองนะครับสิ่งที่จะสามารถเป็นคำตอบให้กับคุณได้นั่นคือคุณต้องเข้าไปศึกษาองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับด้วยตัวเองนะครับเพื่อที่จะหานะครับหาความเหมาะสมนะครับหาสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับหรือแม้กระทั่งหาความเข้าใจในองค์ความรู้นั้นนะครับว่าตัวเองเข้าใจมากน้อยแค่ไหนและนำมาใช้งานได้ดีแค่ไหน จบหัวข้อองค์ความรู้แล้วนะครับเรามาต่อกันที่ข้อ2ครับเมื่อเรานะครับได้องค์ความรู้นั้นแล้วนะครับเรานำองค์ความรู้นั้นมาวางแผนการเทรดนะครับแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับวางแผนการเทรดแบบเป็นขั้นเป็นตอนทำอย่างไรนะครับมาดูแผนผังที่ผมทำเอาไว้ให้นะครับการวางแผนการเทรดนะครับผมแบ่งให้เป็น4ขั้นตอนนะครับดังนี้นะครับข้อที่1นะครับเรื่องเครื่องมือครับเครื่องมือนั่นคือองค์ความรู้ในข้อแรกนะครับที่ผมได้อธิบายไปนะครับทุกคนจะต้องนำเครื่องมือที่ตัวเองเข้าใจนะครับและต้องการที่จะใช้ในการเทรดนะครับมาพล็อตลงในช่องเครื่องมือที่เราจะใช้ในการวางแผนเทรดนะครับจากตัวอย่างนะครับเครื่องมือหรือองค์ความรู้ที่ผมเลือกใช้นะครับผมจะเลือกใช้นะครับรูปแบบแท่งเทียนแบบ hammer นะครับนั่นคือผมเลือกใช้องค์ความรู้ในฝั่ง Technical Analysis นะครับนั่นคือรูปแบบแท่งเทียนแบบ hammer ขั้นตอนที่2ครับจุดที่เข้าเทรดนะครับหรือจุดที่เข้าลงทุนนะครับ ผมวางแผนไว้ว่าเมื่อปรากฏรูปแบบแท่งเทียนแบบ hammer ที่เส้นแนวรับนะครับ ตรงนั้นคือจุดที่ผมจะเข้าทำการลงทุนนะครับ มาต่อกันที่ขั้นตอนที่3นะครับ จุดหยุดขาดทุนนะครับ ผมจะหยุดขาดทุนหรือว่า stop loss เมื่อไหร่นะครับ ผมจะหยุดขาดทุนนะครับ เมื่อผมขาดทุน 10 เหรียญนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือจุดทำกำไรนะครับ ผมวางแผนไว้ว่าเมื่อผมนะครับลงทุนแล้วได้กำไรนะครับ มากกว่าทุนที่ลงไปนะครับ ผมจะออกจากการลงทุนครั้งนี้นะครับ หรือว่าทำการปิดทำกำไรนะครับ โดยมีกำไรไม่ต่ำกว่า 100% ของเงินทุนที่ผมลงไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมลงทุนที่ 10 เหรียญนะครับ ผมจะต้องได้กำไร 10 เหรียญครับ ผมถึงจะทำการออกจากการลงทุนเพื่อปิดทำกำไร นี่คือขั้นตอนการวางแผนการเทรดนะครับ หรือว่าการพิสูจน์ท่าไม้ตายของเราเองนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเอาขั้นตอนทั้ง 4 นี้นะครับ ไป apply นะครับ หรือว่าไปประยุกต์ใช้นะครับ กับเครื่องมือที่ตัวเองถนัดนะครับ รวมถึงแผนที่ตัวเองได้วางเอาไว้นะครับแต่ต่อให้เครื่องมือหรือองค์ความรู้ที่ใช้จะแตกต่างกันนะครับ แต่ผมขอให้ทุกคนนะครับ ยึดขั้นตอนทั้ง 4 ขั้นตอนนี้เอาไว้นะครับ นั่นคือการกำหนดจุดเข้าเทรดนะครับ ด้วยการใช้องค์ความรู้ของเราเป็นตัวกำหนดนะครับ และการกำหนดจุดหยุดขาดทุนนะครับ หรือว่า stop loss นะครับ รวมถึงกำหนดจุดการทำกำไรเอาไว้นะครับ เมื่อเราได้กำไรเท่าไหร่ เราถึงจะออกจากการลงทุนครั้งนี้นะครับทำทั้ง 4 ข้อนี้นะครับ ให้เป็นปกตินะครับ ให้เป็นนิสัยของเราเองนะครับผมขอยืนยันนะครับว่าเพียง 4 ขั้นตอนนี้นะครับ จะทำให้คุณสามารถเทรดได้หรือว่าลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เมื่อทุกคนนะครับเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการวางแผนการเทรดนะครับ แล้วเราจะวัดผลหรือว่าวัดประสิทธิภาพของแผนการเทรดที่เราทำการวางไว้ได้อย่างไรนะครับ ผมมีแนวทางแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนลองทำดูครับ ให้ทุกคนนะครับทำ Trading Record ของตัวเองออกมานะครับ ประมาณ 1-10 ครั้งนะครับ และแต่ละครั้งนะครับใช้การลงทุนนะครับด้วยองค์ความรู้และแผนการเทรดนะครับแบบเดียวกันทั้ง 10 ครั้งนะครับ โดยแบ่งเงินทุนนะครับ แบ่งเงินทุนเป็นจำนวนเงินที่เท่าๆกัน และทำการ record นะครับว่าครั้งไหนเราชนะครั้งไหนเราแพ้นะครับ เพื่อที่จะพลอตออกมานะครับพลอตออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขกำไรและขาดทุนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสรุปออกมาเป็นประสิทธิภาพของแผนการเทรดที่เราได้ทำการวางแผนเอาไว้นะครับ ว่าแผนการเทรดหรือท่าไม้ตายที่เราเลือกใช้นั้น มีประสิทธิภาพในการทำกำไรให้เรานะครับมากน้อยแค่ไหน สำหรับใครนะครับที่ต้องการตารางตัวนี้ไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์เอาไว้ให้ในเว็บไซต์นะครับ แล้วทุกคนก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ และกรอกข้อมูลเพียง 3 แถวนี้เท่านั้นนะครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับ ประสิทธิภาพของท่าไม้ตายของคุณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วตัวคุณเองก็ไปตัดสินใจเอาเองว่าท่าไม้ตายของคุณนั้นมีความน่าพึงพอใจมากแค่ไหน ขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนการสร้างท่าไม้ตายของเราในการเทรดนะครับขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือเมื่อเราวัดผลออกมาเป็นตัวเลขได้แล้วนะครับและพบว่าตัวเลขที่เรานำมาวัดผลเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับเราก็ทำการฝึกฝนและพัฒนานะครับองค์ความรู้นั้นๆนะครับและแผนการเทรดนะครับให้แหลมคมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เรานะครับมีท่าไม้ตายนะครับที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือขั้นตอนนะครับการสร้างไม้ตายนะครับในการเทรดของผมเองนะครับที่เอามาแชร์ให้กับทุกคนได้เรียนรู้นะครับ และผมขอยืนยันว่าด้วยขั้นตอนนี้นะครับสามารถทำกำไรนะครับในตลาดหุ้นให้ผมนะครับนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่หาท่าไม้ตายของตัวเองในการเทรดยังไม่เจอนะครับหรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะมีแนวทางการเทรดหรือการลงทุนอย่างไรดี อย่าลืมนะครับการที่มีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับมันจะทำให้คุณนะครับอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวนะครับและไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับมันจะสามารถทำให้คุณนะครับยืนหยัดในตลาดได้ด้วยขาของตัวเอง และที่สำคัญองค์ความรู้เหล่านี้นะครับสามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานเราได้เหมือนที่ผมเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟัง สุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากข้อคิดเอาไว้ว่าเงินเป็นเงินของเรานะครับอย่าให้ใครมาควบคุมเงินของเรานะครับมากกว่าตัวของเราเอง ถ้าใครที่มีข้อสงสัยนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไลน์ส่วนตัวเข้ามาคุยกับผมได้นะครับและหวังว่าทุกคนจะสามารถสร้างท่าไม้ตายของตัวเองได้ในเร็ววันนี้นะครับขอให้โชคดีครับผม